It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งสิริกรค่ะ
สวัสดีครับบอลสุรัตน์ครับ คุณน้ำผึ้งในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราทำกันอยู่เสมอก็คือเราต้องไปตรวจสุขภาพกันถูกไหม
ถูกต้องนะคะ ก็มอนิเตอร์กันไปตามวัยตามความจำเป็นนะคะ
อืม
ของเราจะเยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่ ผมก็ตรวจสุขภาพมาไม่กี่ปีนี่เอง
<laughs>
เอาจริงๆปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยนะ
ใช่
เออจริงเลยเวลาแล้วเนี่ยนะ
ถูกต้องนะคะ
อืม
ก็การตรวจสุขภาพเป็นอย่างหนึ่งนะที่บางคนบอกกลัว
อืม
เพราะว่ากลัวความจริง
อ๋อใช่ใช่
จะปรากฏว่าอ๋อเราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นโน่นเป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าอ่า อืม
ถ้าเรามองเป็นเรื่องที่ดี
อืม
มองเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์
อืม
น้ำผึ้งคิดว่าก็อยากจะให้คนเนี่ยตรวจสุขภาพกันเยอะๆนะ
มันต้องดีอยู่แล้วแหละมันก็ควรจะไปเสียตังค์ตรวจทำไมถูกไหมเออ
ใช่ ซึ่งการตรวจสุขภาพเนี่ยจริงๆว่าไปแล้วเนี่ยสามารถทำกับองค์กรได้เหมือนกัน
อ่าเป็น health check ขององค์กร
ใช
อ่าอ่าอ่า
่
ซึ่งองค์กรจริงๆแล้วก็มีการตรวจสุขภาพหลายรูปแบบเหมือนกันนะมีหลายแพ็กเกจพูดง่ายๆว่าคุณสนใจเรื่องอะไรใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ใช่ ก็คือบางองค์กรที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็จะอาจจะเป็นเรื่องของemployee
อ่า
engagement
อืมอืมอืม
อันเนี้ยเห็นเยอะมากทุกปีจะต้องมีการทำ บางที่ปีเว้นปี
ใช่
บางที่ก็ทุกปี
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นพวก employee satisfaction
ใช
อัน่นี้เขาเรียกตรวจสมัยเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ใช
นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันก็
่
มาในเรื่องของ engagement ซึ่งมันก็ลึกขึ้นเป็นมิติของอะไรที่พอทำนายถึงอนาคต
อืม
หรือการที่จะเอาผลเอามาทำประโยชน์ได้มากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเรื่องของการดูเรื่องความพึงพอใจแต่เพียงอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
อืม
และตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือการตรวจสุขภาพวัฒนธรรมองค์กรด้วยค่ะคุณบอล
ซึ่งเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อ EP ที่แล้ว
อืม
เราจะมีกระบวนการในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรอยู่ 4C ด้วยกัน
ใช่ครับ
ซึ่ง C สุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ cultivate
เราไล่ไปก่อนได้ไหมไอ้สี่แต่ละตัวแรกคืออะไร
C แรกก็จะเป็น crack ก่อน
crack ก่อน นะครับ crack ก็คือการเข้าไปหาก่อนว่าไอ้ตัวที่มันเป็นสารตั้งต้นของวัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว core value ขององค์กรเนี่ยคืออะไรถูกไหมครับ
ใช
โด่ยอยู่บนพื้นฐานของ strategic foundation ก็คือเป้าหมายที่เราจะไป value proposition หรือคืออะไร แล้วก็ไปหา core value ออกมา ได้ core value ออกมาแล้วก็ไป C ตัวต่อมาคุณน้ำผึ้ง
เป็น create นะคะก็ทำให้
ใช่
core value เนี่ย มีพฤติกรรมที่ชัดเจนมีนิยามที่ชัดเจน
อืม
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกัน
ใช่ครับ เพื่อจะใช้สำหรับการสื่อสารใช้สำหรับการทำประโยชน์ขั้นต่อไปได้
ใช่ ส่วน C ต่อมาก็จะเป็น C ตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะคุณบอล
อืมอืม
นั่นก็คือ catalyze
อืมใช่
การทำยังไงก็ได้ให้ core value เหล่านั้นนะคะ เข้าไปอยู่ใน ทุกๆกิจกรรมขององค์กร
ไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจริงๆ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายก็คือ cultivate นั่นแหละที่บอกก็คือว่าทำยังไงให้มันยั่งยืน
อืม อืม
อยู่กับองค์กรไปนานๆ ไม่มีวันสิ้นสุด
อืม มันก็เหมือนการตรวจสุขภาพนะคุณน้ำผึ้งนะมันเหมือนว่าถ้าเราตรวจสุขภาพเราไปออกกำลังกายเรากินอาหารดีๆแล้วไปตรวจสุขภาพโอเคมันดีแต่ก็ไม่ได้ มันไม่สามารถจะตรวจครั้งเดียวแล้วจบได้มันก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆใช่
ใช่ยังไงก็ต้องตรวจทุกปีอยู่ดี
นะเพราะฉะนั้นไอ้ไขมันดีพวกตัวไขมันไม่ดีอะไรทั้งหลายแหละคอเลสเตอรอลนะครับหรือเรื่องของ การเต้นของหัวใจเรื่องของค่าเลือดต่างๆถูกไหมครับก็ต้องมีการมอนิเตอร์กันอย่างปีต่อปีถ้าดีที่สุดก็คือต้องปีต่อปีนะมันมีบางคนเหมือนกันนะที่แบบแค่แบบ ย่ามใจไปปีเดียวเนี่ย
ใช่แล้วก็เลิก
เป็นอีกเรื่องเลยนะ นะครับงั้นก็ นี่คือวันนี้ EP นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการตรวจสุขภาพในเชิงของวัฒนธรรมองค์กรซึ่งจริงๆแล้วไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันมากนักโดยส่วนใหญ่จะพูดถึงในเรื่องขอ่งชิ้นอื่นๆอย่างที่เราว่าไปเมื่อสักครู่
ใช ถูกคือมันเล่ายากเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดีไซน์ มันเป็นเรื่องของความเฉพาะเจาะจงกันไปตามบริบทของแต่ละองค์กรนะเนาะแต่ว่าวันนี้ที่เราอยากจะคุยให้ฟัง
อืม
เพราะว่าอยากให้เห็นกรอบความคิดก่อน ว่าถ้าเราอยากจะเช็คสุขภาพวัฒนธรรมองค์กรเราต้องคิดถึงอะไรบ้าง
ดีครับ
นะคะ เราจะเริ่มต้นจากบทความนี้นะคะ ไปเจอมาในเว็บไซต์ของ Forbes นะคะเขาไปสัมภาษณ์ CEO นะคะของบริษัท Snake Nation เป็นบริษัทในอเมริกา
ครับผม
เขาเชื่อว่า เขาจะขับเคลื่อน องค์กรเขาด้วย self determination model
อ๋ออันนี้เรื่องบอกว่าเป็นเขาเรียกนะเป็น โมเดลคลาสสิกเลยนะ self determination เรื่องการเขาเรียกอะไรเรื่องของแรงจูงใจของคน
ใช่ เดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีว่าไอ้ self determination เนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าให้เราทดไว้ในใจว่าจริงๆแล้วเขาใช้ตัวนี้คล้ายๆกับเป็น core value องค์กรนั่นแหละ ในการทำ pulse check
ก็เอาไอ้ 3ตัวของ self determination theory นะมาเป็น
ใช่
มันเป็น core value เลย
ใช่นะคะ แต่ว่าเขาก็แบบอาจจะไม่ใช่แนวแบบ HR หรืออะไรที่จะสื่อสารชัดๆว่านี่คือ core value อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาใช้ self determination ในการทำทุกอย่าง หรือว่าในการที่จะแบบคุยกับพนักงานหรือหา feedback จากพนักงานตลอดนะคะ
ครับ
เขาจะบอกว่า อยากให้ทุกคนหรือทุกองค์กรเนี่ยคิดถึง 3 ข้อนี้ไว้ค่ะ ข้อแรกก็คือว่า เขาบอกว่าก่อนที่จะไปสำรวจหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ให้ความสำคัญกับคำว่า why ก่อน
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายองค์กรอาจจะไม่เคยที่จะรับ feedback จากพนักงานเลย หรือว่าไม่เคยทำ survey จากพนักงานเลย พนักงานก็จะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆอ่ะถึง อาจจะแบบให้ทำแบบสอบถาม ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยถึงอยากจะต้องการข้อมูลจากเขา
อืมอืม
ถูกไหม แล้วถ้าองค์กรอยากจะได้ข้อมูลที่แท้จริง หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ย มันต้องเริ่มจากการสื่อสาร
อื ม
ว่าทำไมเราถึงต้องการข้อมูลชุดนี้จากพนักงาน
บางคนก็ มีพูดเหมือนกันแต่สั้นๆนะ
ใช
หรือบาง่ทีอยู่ๆไม่เคยทำเลยส่งออกไปเลยหรืออย่างเงี้ยคุณน้ำผึ้งบางองค์กรเนี่ยมีทั้ง engagement survey
อื ม
ไปแล้วแล้วอยู่ๆมียิงไอ้ survey culture ออกไปหรืออะไรอีกเงี้ย พนักงานก็งงแล้วไอ้ตกลงไอ้2ตัวนี้มันต่างกันยังไง
อืม
ถูกไหมครับอันนี้คุณกำลังจะบอกว่าสำคัญมากๆเลยคือต้องให้พนักงานรู้ด้วยว่าทำไปทำไมไม่งั้นงง
ใช่ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ วิธีการสื่อสารไปยังพนักงานเนี่ยจะต้องสื่อสารในลักษณะที่ว่า จะช่วยพนักงานอย่างไร เขาก็จะบอกว่า จะคืออย่างของเขา self determination เนี่ยเขาก็จะสื่อสารไปในเชิงที่ว่าจะช่วยให้พนักงานเป็นคนที่ดีขึ้นในแบบของเขา
อืม
your better version อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็เขาจะทำทุกอย่างให้พนักงาน มีสุขภาพที่ดีขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เพื่อให้ใช้ชีวิตได้มีความสุข ก็เลยเป็นเหตุว่าทำให้ เกิดการ launch ตัวแบบสอบถามอันนี้เกิดขึ้น
อืมอืม
ก็จะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ของพนักงานทั้งหมดเลย
What is in it for me อืม
ถูก นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่เขาบอกว่าก่อนที่คุณจะทำทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ให้ความสำคัญกับ why ก่อน
Start with why ก่อน
ถูกต้องค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะ ค่อยไปทำเรื่องที่สำคัญก็คือว่าทำยังไงที่จะตรวจสอบให้มั่นใจว่าคำถามที่ใช้ในการออกไปเนี่ยเป็นคำถามที่ถูกต้อง
อืม
นะคะ เขาก็เลยเริ่มต้นจากการที่จะตั้งต้นจากโมเดลที่เขาเชื่อก่อน อย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือ
อืม
self determination
อืม
self determination เนี่ย ก็ จะมีประกอบด้วย 3 เรื่อง
อืม
ที่ทำให้เกิด self determination นั่นก็ได้แก่
อืม
1 ก็คือความเป็นตัวตนแล้วก็เป้าหมายส่วนตัวของพนักงานนะคะ
อืม
ทำยังไงให้พนักงานแบบใช้ศักยภาพสูงสุดได้จริง ใช้ตัวตนได้จริง ถูกไหมคะ
ใช่
อันที่2ก็คือเรื่องของ human connection เขาเชื่อว่าถ้าพนักงานมีความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
มีความหมายเนี่ย มันจะทำให้แบบเขามีพลังงานชีวิตอะ
อืมคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องการเพื่อนมันต้องการ
นะ
network
ใช
ต่้องการสังคม
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็อาจจะหมายถึง connection ในระหว่างเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ อืม
อันสุดท้ายคือเรื่อง growth ก็คือ
อืม
การเติบโตในงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าพนักงานเนี่ยเขาสามารถที่จะมีทักษะ
อืม
หรือว่าได้ใช้ทักษะ แล้วก็ได้ถูกพัฒนา
อืม
ในงานเขาจริงๆไหม
ใช่ มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของเขาได้ในองค์กร
ใช่ ทีนี้พอเขาได้กรอบนี้ใช่ไหมเขาก็จะเอากรอบนี้ค่ะ
ครับ
อาจจะมาหยอดใส่กล่อง
อืม
ไว้แล้วค่อยๆคิดคำถามที่มันเกี่ยวข้อง
อืม
กับสิ่งที่ต้องการ
อ
เพืราะฉะนั้นมันจะไม่มีการนั่งเทียนแล้วก็แบบ
ม
list คำถามออกมาแล้วมันไม่เกี่ยวอ่ะคุณบอล
อืมอืม
แล้วมันก็จะทำให้ข้อคำถามเยอะน่าเบื่อ แล้วสุดท้ายก็จะอาจจะทำให้เรา lose focus ไปในข้อที่มันไม่ควรจะต้องไปปรับปรุง
อืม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 
อายกตัวอย่างก็ได้ อย่างเช่นสมมติเป็นเรื่อง growth อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ มีข้อคำถามเช่น งานที่ทำทำให้คุณได้ใช้ทักษะและความสามารถที่มีได้เป็นอย่างดีไหมอันนี้อันแรก growth อีกข้อหนึ่งเขาก็อาจจะคิดว่า องค์กรเนี่ยเปิดโอกาสให้พนักงานได้พัฒนาความชำนาญส่วนตัวในงานไหม
อืม
หรืออีกข้อหนึ่งก็คือ พนักงานได้รับการฝึกอบรมหรือพัฒนา ที่เขาต้องการอะในการส่งเสริมการทำงานที่ทำให้ดีขึ้นได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาก็จะเกาะโมเดลเนี้ยไปเรื่อยๆอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะ
อืม อืมอืม
ข้อสังเกตก็คือ ถ้าคุณมี core value อยู่
ใช่
ก็ให้ list คำถามในลักษณะแบบนี้เกาะ core value กับพฤติกรรมไป
อ่าเราถึงย้ำนับย้ำหนาว่าเวลาคุณออกแบบ core values เนี่ยคุณต้องกำหนดนิยามให้ชัดและควรจะกำหนดตัว behavior หรือชุดพฤติกรรมให้ชัดและเอาชุดพฤติกรรมเนี่ยแหละมาเป็นพื้นฐานในการ ออกแบบแบบสอบถาม
ใช่
culture survey แบบนี้ได้
ถูกมันก็อาจจะถามในมุมว่า คุณเห็นว่าคนที่นี่เป็นแบบนี้ไหม แบบนี้ค่ะ
อืม
คือ
อืม
พูดในเชิงแบบโปรเจกต์ถามบรรยากาศอ่ะ มันก็จะเช็คได้เหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือเป็นวิธีการออกแบบง่ายๆนะคะ และข้อสุดท้ายเขาบอกว่าการที่มันเหมือน ผู้บริหารหลายคนเนาะ ถ้าพูดในความเป็นจริงแล้วเนี่ย บางคนอาจจะกลัวคำตอบอะ
อืม
กลัวที่จะ ได้รับ feedback ตรงๆจากพนักงาน ก็เลยทำให้แบบบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยแบบสอบถาม หรือไม่ค่อยอยากจะเปิด
ใช่
channel ในการรับข้อมูลพวกนี้เท่าไหร่นะ
โอ้รับไม่ได้
ถูก เขาก็เลยบอกว่าข้อ3นี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะว่าข้อ3เนี้ยมันเป็นการฝึกยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของเรา
โอ้จริงๆผมเคยเจอประสบการณ์ตรงเลยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราไป consult ให้กับ บริษัท หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขายังใหม่มากในเรื่องของการทำ survey เรื่องอะไรแบบนี้นี่ผู้บริหารคนนี้เป็นผู้บริหารใหม่
อืม อืม
ตัวเองก็เรียกเติบโตมาบน การต่อสู้ของตัวเองเป็นหลักแหละมาจากเป็นเซลล์มาก่อนก็จนไปเป็น sales manager ปุ๊บมาขึ้นมาเป็น GM ของบริษัทนะครับ นี้ ก็องค์กรนี้ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวเรื่องการพัฒนาผู้นำไอ้ตัว leadership development program อะไรพวกนี้เลยไม่เคยผ่านเรื่อง360องศา feedback ไม่เคยทำ
อืม
survey อะไรทำนองแบบเนี้ย นี่พอเราไปทำให้เขาปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกว่าสีหน้าคนนี้เปลี่ยนไปหลังจากที่เราเคยคุยกับเขาเคยโค้ชกันมาเคย
อืมอืม
consult กันมาอยู่พักใหญ่แล้วก่อนที่จะมาทำไอ้ตัวเนี้ย รู้สึกว่าสีหน้าเขาเปลี่ยนไป นะครับแล้วก็ เริ่มรู้สึกว่าเขา เหมือนเขา มีระยะห่างกับเราพอสมควรเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าพอเหตุการณ์สักพักมันผ่านไปมันก็ดีขึ้นมีโอกาสเขาเลยมาเล่าให้เราฟังเขาบอกว่าเขายอมรับเลยว่า เขา รับวิธีการแบบนี้ไม่ค่อยได้เขารับไม่ได้จริงๆที่เขาจะได้เห็นผลลัพธ์
อืม อืม
คือมันไม่ได้อะคนมันเคยประสบความสำเร็จมาโดยตลอดถูกไหมนี่พอมาเห็น feedback ในมุมขององค์กรที่เป็นลบแล้วบางข้อมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนก็รู้ว่าเป็นผู้บริหารก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ
เป็นเรื่องของผู้บริหารอืม
นะครับซึ่งมีส่วนอยู่ในนั้นด้วยมันเขาบอกตรงๆว่าเขารับไม่ได้อันนี้เป็น extreme case เลยนะสำหรับองค์กรที่ไม่เคยผ่านเรื่องแบบเนี้ย
อืม
องค์กรที่ผ่านมาบ้างบางทีเราก็เห็นเหมือนกันว่าขนาดผ่านมาพอสมควรนะ
ก็ยังช็อกเหมือนกันนะ <laughs> ใช
ก็ยังช็อกเหมือนกันยังรับไม่ค่อยได้ยังอะไรเงี้ย่นะครับเพราะฉะนั้นก็คุณน้ำผึ้งก็บอกว่ายิ่ง culture ในองค์กรด้วย มันเป็นการทำงานแบบไม่มีวันสิ้นสุดอะเนาะ
ใช่มันเหมือนเราเข้าใจนะเพราะว่าเราทำสองโรเนาะเราทำในเชิงของคนที่เป็นผู้บริหารด้วยแล้วเราก็ทำในเชิงของคนที่ต้องให้ feedback ความจริงอะ ด้วยในเชิงของ consult ใช่ไหมคือเราในมุมของการทำให้พนักงานแล้วเราก็มีความตั้งใจที่ดีแหละ ที่เราคิดว่าเอออันเนี้ยมันโอเคนะ แล้วพนักงานก็น่าจะตอบรับดีอะ
อืมใช่
เออแต่กลายเป็นว่าพอผลออกมาจริงๆอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะมันก็เสียใจอะในเชิงของผู้บริหารนะที่เขาตั้งใจมากๆ
ใช่
แต่มันก็คือความจริง
แต่มันมีความย้อนแย้งไง ย้อนแย้งในแง่ที่ว่าก็ในเมื่อเราอยากรู้
อืม
ถูกไหมเราเลยทำ survey เราเลยทำไอ้ตัว health check แบบนี้ออกมาแต่พอรู้เนี่ยเรากลับกลายเป็นว่าเรารับไม่ได้
ใช่ อืม
ถูกไหมงั้นก็ผ่านไปให้ได้ให้มองว่า
ถูก
มันไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอกมันเป็น feedback ที่มาถึงเรา
ใช่ คือเขาบอกว่าหัวใจเลยก็คือว่าทำยังไงก็ได้ที่จะมองว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้บริหารเองหรือว่าคนที่อยู่ในระดับสูงๆอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องตอบทุกคำถามได้
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องวัดทุกอย่างได้
อืม
เพียงแต่ว่าทำยังไงให้พนักงานรับรู้ว่า ผู้บริหารมีใจ
อืม
ที่จะอยากแก้ไขแล้วก็มองเรื่องที่
ใช่
พนักงานอะมองว่าเป็นปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ของเขาด้วย
ใช่ครับก็สำคัญก็คือพอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บมันต้องนำไปสู่อะไร action plan
อ่า
ถูกไหมอันนั้นต่างหากที่สิ่งที่พนักงานอยากรู้ว่า เอ้ยพอคุณ รู้ว่าเรามีปัญหาแล้วคุณจะทำยังไงต่อไปมันก็เป็นตัวร่างกายอ่ะคุณพบว่าคอเลสเตอรอลคุณเกินคุณยังไงฮะคุณกลับบ้านไปร้องไห้แล้วคุณจมอยู่กับความทุกข์เหรอเป็นไปไม่ได้คุณก็กลับไปไปออกกำลังกายไปดูแลตัวเอง
อืมมันก็ต้องมี plan
ไปกินอาหารดีๆไปอะไรปีหน้ากลับมาวัดก็มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ใช่แล้วทำให้มันอยู่ต่อไปยังไง และนี่คือ3ส่วนนะคะในการที่เราจะเช็คสุขภาพวัฒนธรรมองค์กรนะคะ
ใช่ครับก็ วิธีการก็อันแรกเลยก็ต้องเวลาเราจะสื่อสารหรือการที่เราจะเช็คสุขภาพวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้ออกไปเนี่ย เราก็ต้องให้พนักงานเข้าใจก่อนเลยว่าทำไปทำไมก่อนโดยเฉพาะท่านที่ไม่เคยทำเลยนะฮะครั้งแรกเลยเนี่ยต้องให้รู้ก่อนเลยนะครับ
อืม
ให้เวลากับเรื่องนี้นิดนึง แล้วพอเขารู้ว่าทำไปทำไมแล้วเขาจะได้อะไรนี่สำคัญนะไม่ใช่แค่บอกองค์กรจะได้อะไรนี่ไม่พอนะตัวพนักงานเองจะได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้หลังจากนั้นก็ค่อย มาออกแบบให้ตัว ข้อคำถามให้มันตอบโจทย์จริงๆโดยเอาถ้าเป็นวัฒนธรรมองค์กรก็อาจจะเอาเป็นเรื่องของตัว core values หรือชุดพฤติกรรมมาเป็นตัวตั้งต้นในการออกแบบแบบสอบถามนะซึ่งอันนี้ก็ ต้องใช้ เวลากับมันหน่อยนะแล้วก็แบบสอบถามพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการช่วยกันรีวิวหน่อยหลายๆคนบางคนไปจ้าง consult มาทำมันก็ง่ายดีแต่ว่าเรื่องพวกนี้จริงๆถ้าเรามีเวลาเราทำเองก็ได้นะครับเราค่อยๆศึกษาไปนะครับแล้วเราก็คอยตรวจสอบกับ คนนู้นคนนี้ดูว่าช่วยกันรีวิวแล้วมันโอเคแล้วเราค่อยเที่ยวปล่อยไปแล้วประการสุดท้ายเลยก็คือว่าการที่เราจะต้องยอมรับให้ได้ว่ามัน ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกนะการทำเรื่องวัฒนธรรมองค์กรมันเป็นเรื่องการเดินทางไกล สิ้นสุดของการทำวัฒนธรรมองค์กรคือวันที่องค์กรปิดตัวแหละนั่นคือสิ้นสุดเพราะฉะนั้นในระหว่างทางมันก็ต้องมี feedback มีอะไรตลอดทางที่เราต้องเอามาปรับมาแก้ไขและนี่คือ3ข้อของการที่เราจะทำตัว culture health check กันครับ
และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.